สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JasminesJ569 นะคะ เพราะว่าช่องนี้ไม่ได้มีดีแค่การดูดวงนะ ยังมีเนื้อหาสาระคอนเทนต์ดีๆที่อยากมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังด้วยนะคะ กับวันนี้นะคะคำถามจากทางบ้านนะคะ คำถามที่ว่าทำอย่างไรนะให้เจอคนที่ใช่ได้อย่างเร็วมากยิ่งขึ้น คนที่ใช่ก็คือ Mr. Right Guy หรือ Miss Right Girl อะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าคุณจะเจอ Mr. Right Guy ให้เร็วเนี่ยคำตอบจริงๆมันง่ายมากๆเลยนะ วิธีการที่คุณจะเจอคนที่ใช่ให้เร็ว คุณก็จะต้อง ตัดคนที่ไม่ใช่เนี่ยออกไป เอ๊ะแจงพูดอย่างนี้ คุณแจงพูดอย่างนี้เนี่ยมันกำปั้นทุบดินชัดๆเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าโอเค อันนี้ไม่ได้คิดเอาเองนะคะ ไป search Google มานะคะ จากเว็บของคุณแมทธิวฮัสซี่นะคะโค้ช love ชื่อดังของเรานะคะ คือจริงๆคุณแมทธิวอ่ะเขาก็เล่าให้ฟัง ซึ่งมันก็ตรงกับใจแจงมากๆเลยนะว่าคนเราอ่ะสมมติว่าคุณจะเจอ Mr. Right Guy นะ หรือว่าคนที่ใช่จะเป็น Mr. Miss Right Girl ก็แล้วแต่เนี่ย จะเจอคนนั้นให้ได้เนี่ย แต่คิดดูแล้วกัน ระหว่างที่คุณจะไปถึงคนนั้นได้เนี่ยนะคะ คุณอาจได้ไปเจอคุณดำ คุณแดง คุณเขียว คนขาว คุณเหลือง คือใครก็แล้วแต่เนี่ย กว่าจะไปถึงคนนั้นได้เนี่ย คุณต้องเจอหลายๆๆคน แต่ทีเนี้ยคุณจะใช้เวลายาวนานเท่าไหนที่ไปเจอ Mr. Right Guy ได้ คุณอ่ะก็ต้องเคลียร์ให้ชัดก่อนไหมว่า เฮ้ย มิสเตอร์แดง คนนี้มันไม่ใช่ว่ะ ถ้าคนนี้เนี่ยส่งข้อความมาหาคุณ ส่งมาอาทิตย์ละครั้ง เดือนละครั้ง ปีละครั้ง หรือหายหัวต้อมไปเลย 3 ปีมาแล้วยังไม่ส่งกลับมา แต่คุณก็ยังมีใจจดใจจ่อรอคอยอยู่แบบเนี้ย หรือใครก็แล้วแต่แบบเป็นหมาหยอกไก่ ส่งมาบ้าง ไม่ส่งมาบ้าง บอกว่าจะมาหาแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ คือเป็นลักษณะที่ทำพฤติกรรมแบบนี้กับคุณนะคะ คุณก็รู้สึกว่า เอ้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียเวลาแล้วนะ เราก็รอได้อย่างเงี้ย อย่างแจงมาก่อน แจงก็เคยทำพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนนะ ก็จะบอกว่า โอเค ให้คุณคิดว่าถ้าคุณเจอคนประมาณนี้ 5 คน 10 คนเนี่ย สมมติรอคนละปีแล้วกัน เนี่ยก็ 10 ปีแล้วนะ แล้วกว่าคุณจะตัดมิสเตอร์เขียว มิสเตอร์ขาว มิสเตอร์ yellow ม่วง ดำ น้ำเงินอะไรไปเนี่ย กว่าคุณจะกวาดแกวกคนพวกนี้ไปเจอ Mr. Right Guy ได้เนี่ยค่ะ มันจะใช้เวลานานมากน้อยแค่ไหนนะ อยู่ที่คุณเอง คุณจะต้องตัดคนที่ไม่ใช่อ่ะให้เร็วที่สุด ถ้าเขาทำพฤติกรรมแบบ เฮ้ย มา มา ไป ไป ไม่ค่อยสนใจแบบเนี้ย อันเนี้ยรู้เลยว่าไม่ใช่ ก็คือตัดออก ตัวคุณนะคะจะต้องหนักแน่น เข้มแข็ง คือมั่นคงอ่ะ ไม่ใช่แบบ เฮ้ย เขามาแค่แบบทำดีพูดหวานบอกจะมาหา ทำของแบบเหมือนกับดีๆใส่แล้วแบบเอ้ยเราแบบเคลิ้มอย่างเงี้ย ไม่ได้คือการกระทำเนี่ยสำคัญกว่าคำพูดถ้าเขาแบบทำพฤติกรรมแบบหมาหยอกไก่แบบเนี้ยมาบ้างไม่มาบ้างไปแบบ ดูแบบ ไม่ได้มาจีบจริงอ่ะอันเนี้ยขอให้คุณตัดไปอย่างรวดเร็วนะคะมันจะทำให้คุณอ่ะสามารถไปถึงคนที่ใช่หรือ Mr. Right Guy เนี่ยได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะก็หวังใจว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ให้กับผู้ฟังนะคะเตือนสตินะได้บ้างมากน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ